สิบเก้ากันยาที่มาของความแปลกแยก สังคมเริ่มแตกผู้คนก็เริ่มแบ่งสี อังคารจาก
สวัสดีครับ ผมอาเล็กโชคร่มพฤกษ์ครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ให้การตอบรับและก็สนับสนุน หนังสือที่ผม เขียนบันทึกขึ้นมาจากหัวใจนะครับ ชื่อหนังสือเพลงเพื่อชีวิตตายแล้วครับ เป็น บทบันทึก เรื่องราวเหตุและผลของคนเลือกข้าง บทบันทึกเข้มข้นของบุคคลในแวดวง วงการเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ก็เมื่ออ่านจบ ก็จะรู้จักแล้วจะเข้าใจว่า ทำไมเพลงเพื่อชีวิตจึงตายแล้วครับ ในราคา สองร้อย บาทครับ แถมแผ่นซีดีบทเพลงการต่อสู้ สองแผ่นนะครับ
หรือว่าพวกเขาไม่มีจุดยืน หรือว่า วันคืนไม่เป็นตำนาน หรือว่าสุดทางของคาราวาน เมื่อลมพัดผ่านสายทานประชาธิปไตย
ก็สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เตรียมตัวตอบรับ กับการจัดพิมพ์ครั้งที่สองนะครับ ก็หวังใจเหลือเกินว่าพี่น้อง คงจะให้การตอบรับ เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่มีคำเตือน ไม่สงวนลิขสิทธิ์คอเพื่อชีวิต ควรอ่านอย่างยิ่ง ขอบพระคุณมากครับ
ต่างมองต่างมุมใช่อารมณ์ใส่ร้ายป้ายสี ต่างคนต่างดีวันนี้พิสูจน์กันไป ร้อยเดือนตุลาพันพฤษภามีพาเปลี่ยนใจ เส้นทางประชาธิปไตยทุกลมหายใจมีค่าเหมือนกัน